วันจันทร์ค่ะ กังวลใจเรื่องอะไรเนาะวันจันทร์ อ่ะกังวลใจเรื่องงานหรือใครคิดจะไปปฏิบัติธรรม หรือกำลังซุ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้หรือว่าฝึกฝนตนเองอยู่ณตอนนี้ การงานของคุณในอนาคต คุณจะต้องนำมันไปใช้และประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ คิดเรื่องงาน วางแผนการทำงาน วางแผนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการโยกย้ายจะสำเร็จค่ะ แต่จะช้าหน่อย สำหรับเรื่องของจิตใจวันนี้อยากไปปฏิบัติธรรม อยากเดินทาง คิดถึงคนทางไกล นะ เรื่องราวเก่าๆในชีวิตของคุณจะวนเวียนกลับมาจะได้เจอเพื่อนเก่า รักเก่า มิตรสหายเก่าๆนะคะ จะวนเวียนกลับมา ถ้าใครรอคิดวางแผนเกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ ต้องการความมั่นคงในชีวิตคุณก็จะมีโอกาส วันจันทร์ การเงินดีขึ้น การงานมีดวงที่จะโยกย้ายการค้าการขายดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของความรักก็ดีค่ะ รอใครอยู่จะได้เจอ นะคะ รอเนื้อคู่ก็จะได้เจอนะคะสำหรับคนโสด แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้ความรักของคุณจะเงียบๆเหงาๆแต่วันนี้จะเป็นวันที่เปลี่ยนไป ความรักของคุณจะดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือถ้าอยู่ห่างไกลกันก็จะได้กลับมาเจอกันนะ ถือว่าวันนี้คนวันจันทร์สิ่งที่กังวลใจอยู่หรือรอคอยอยู่หรือซุ่มทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซุ่มทำโปรเจกต์เกี่ยวกับหน้าที่การงานการค้าการขายจะสำเร็จนะคะ แต่ อย่าคิดมากอย่าคิดวน ช่วงนี้ไม่อยากยุ่งกับใครอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวเงียบๆซุ่มทำหน้าที่การงานซุ่มเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เป็นคนที่ถือว่าอยู่คนเดียวแล้วจะดีนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยมันจะวุ่นวายทำให้คุณคิดงานไม่ออก หรือวางแผนชีวิตไม่ได้ แต่ถ้าคุณได้อยู่คนเดียวเนี่ยสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างจะราบรื่นจะคิดออกหาเหตุหาผลและจะทำให้ชีวิตคุณนะคะ ไปต่ออย่างสวยหรูแล้วก็มีพลังมากๆ ความรักก็เช่นกันนะคะ ดีค่ะ วันนี้นะถ้าโกรธกันงอนกันจะกลับมาดีกันนะสำหรับเรื่องของโชคลาภ บ้านเลขที่เป็นสื่อนำโชคหรือเซนคุณ 9210 สีเสริมดวงวันนี้นะคะ สี บอลเทา สีขาว สีส้ม เลขหน้าไพ่ 110 ส่วนสุขภาพสายตาความเครียดแล้วก็ปวดหลังนะคะ ร้าวทั้งตัวอย่ายกของหนักนะคะ ช่วงนี้ สายตาก็อย่าใช้งานเขามาก อย่านอนเล่นโทรศัพท์ในที่มืดๆ ทำบุญเสริมดวงซะหน่อยนะคะ วันนี้ทำบุญกับแม่ธรณีทำบุญกับแม่กวนอิมทำบุญกับปู่ฤาษี หรือนะคะ ไปมูไปไหว้หรือปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิดี หรือทำบุญด้วยไฟนะจ๊ะอ่ะวันนี้คนวันจันทร์จะเป็นวันที่นะคะปีกวิเวกไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหรือกำลังถือศีลอยู่ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยโชคดีจ้ะ